เราดูหน่วยตรวจการเลียบคลองบางบัวก่อนครับ เขากำลังวิ่งไปนู่นข้างหน้าครับพี่น้อง หน่วยตรวจการพี่น้องดูนะ เมื่อสักครู่ก็ทักทายไปแล้ว เขาตรวจวิ่งตรวจการครับตอนนี้ นี่ไงครับนี่ครับกำลังตรวจการอยู่พี่น้องไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างหลัง เขาอยู่นี่เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น เป็นไงวะเหตุการณ์เรียบร้อยดีวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เขาไม่รู้ว่าเรากำลังวิ่งตามอยู่ เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้พี่น้อง เดี๋ยวเขารู้เราเนี่ยเขาตรวจการอยู่พี่น้อง เลียบคลองบางบัว อย่าถ่ายหนูอย่าถ่ายหนู อย่าถ่ายหนูนะหนูกำลังตรวจการอยู่เนี่ยยังไม่เห็นยังไม่เห็นพี่น้องยังไม่เห็น นะครับยังไม่เห็น เขายังไม่เห็นเราเนี่ยเขาจะเห็นเราไหม เขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเราพี่น้อง เขาไม่เห็นเรา โอเคเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น โอ้ไปแล้วเนี่ยไปนู่นแล้วพี่น้อง เขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเราแค่นี้ก่อนครับ